บัดนี้กันเหลือข้างบนนี่ยายก็จะปลูก ยายว่ายายจะเอาสะระแหน่หรือเอาผักแพรว มาใส่ มาปลูกนี่ไว้เนาะน้ำ ข้างบนก็จะได้กินน้ำ บัดเราใหญ่แล้วก็สิบัดนั้นเราก็สิโง่ขึ้นมา เราสิก็โง่มาหาแสงเองบัดนี้ยายก็จะไปหอยเด้อพี่น้อง จะสิหอยอยู่บ่อยู่เพราะว่าได้กินแล้วมันต้องเขามันก็มีหูของมันอยู่ ตอนนี้ยาย บ่มีหมองแฟน เอามาฝากไว้กับ หมองแฟนหมักอื้อหมักแตงนี่ละสะก่อน พ่อให้มีหมองอาศัยเนี่ย ฝากไว้กับเสานี้ดีกว่า ยายฝากไว้ก่อนนะคะ โอ้ยบ่ได้เลย ฝากไว้ใส่เนาะบาดนี้เนาะ เป็นแบบนี้เด้อค่ะ ยายก็จะไปแขวนไว้นะคะ ตามมาค่ะ ค่ะแขวนไว้แบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายเข้ามาทำราวให้เขาดีๆนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่ตามรับชม ตอนนี้ทำสัมสาก่อน <laughs> รู้จักคำว่าสัมสาวะค่ะ ทำไป พอเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ลูกกระจอยละพี่น้องเอ้ย นี่มองหอยแล้วมื้ออื่นยายหาเหล้าให้เราสะก่อนเราบ่มีเหล้าที่ตอนนี้ก็มาฝากไว้สะก่อน อย่าถือลบ ยายฝากไว้ก่อนนะคะ โอ้ยบ่ได้เลย ฝากไว้ใส่เนาะบาดนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายก็จะมาเปลี่ยนแปลงใหม่นะลูก ยายฝากไว้ก่อนนะ อย่าทำของยายล้มนะ เอาอัน เอาต้นพริกนี่แง่ออกมาน้ำกลนนี่เนื่องจากว่าเราเป็นต้นใหญ่แล้วเนาะเราก็สิบ่บอบช้ำในจักหน่อยนะอยู่บ่ <laughs> มองแฟนหมักอื้อหมักแตงนี่ละสะก่อน พ่อให้นี่มองอาศัยเนี่ย ในองค์กรเดียวกัน เราจะโตไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้ทำสัมสาก่อน <laughs> รู้จักคำว่าสัมสาวะค่ะ ทำไป พอเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ลูกก็จะ ได้หอยไว้เรียบร้อย ฝากไว้กับเสานี้ดีกว่า มองแฟนหมักอื้อหมักแตงนี่ละสะก่อน พ่อให้นี่มองอาศัยเนี่ย ยายปลูกหัวสัก <laughs> จะมีอยู่ให้ยายคือบออันนี้ตะอันอันอันนี้แล้วยายสารตะกานี่ สารเองแต่ ในองค์กรเดียวกัน เราจะโตไปด้วยกันค่ะ น้ำข้างบนก็จะได้กินน้ำ บัดเราไงแล้วก็สิบัดนั้นเราก็สิโง่ขึ้นมา เราสิก็โง่มาหาแสงโดนๆเนาะจังสิย่างให้ยายบอ ว่ากันจังสิมามัดใหม่ตอนนี้คือต้องปลูกไปสักคนแต่จังสิมาจัดการใหม่เนาะ นี่ ยายเอาแง่ออกมา มองแฟนหมักอื้อหมักแตงนี่ละสะก่อน พ่อให้นี่มองอาศัยเนี่ย ปล่อยละพี่น้องเอ้ย นี่มองหอยแล้วมื้ออื่นยายหาเหล้าให้เราสะก่อนเราบ่มีเหล้าที่ตอนนี้ก็มาฝากไว้สะก่อน อย่าถือล่มพัดลมเด้อ บ่แม่นลมพัดกับลมตึงบ่แม่นเด้ <laughs> ดูนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะแฟนไว้แบบนี้เด้อ หัวสักแล้ว บัดนี้ ฮะ น้ำ ข้างบนก็จะได้กินน้ำ บัดเราไงแล้วก็สิบัดนั้นเราก็สิโง่ขึ้นมา เราสิก็โง่มาหาแสงน้ำ ข้างบนก็จะได้กินน้ำ บัดเราไงแล้วก็สิบัดนั้นเราก็สิโง่ขึ้นมา เราสิก็โง่มาหาแสงเองบัดนี้ยายก็จะไปหอยเด้อพี่น้อง จะสิหอยอยู่บ่อยู่เพราะว่าได้กินแล้วมันต้องเขามันก็มีหูของมันอยู่ ตอนนี้ยาย บ่มีหมองแฟน เอามาฝากไว้กับ บ่มีหมองแฟน เอามาฝากไว้กับ มื้ออื่นยายไฟสิมาเปลี่ยนแปลงเด้อยายฝากไว้เลยเด้อ ฝากไว้กับเสานี้ดีกว่า ลมพัดลมเด้อ บ่แม่นลมพัดกับลมตึงบ่แม่นเด้ <laughs> ดูนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะแฟนไว้แบบนี้เด้อ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกัน ดีหอยไว้เรียบร้อย คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกัน บันนี้กันเหลือข้างบนนี่ยายก็จะปลูก ยายว่ายายจะเอาสะระแหน่หรือเอาผักแพ้ว มาใส่ มาปลูกนี่ไว้เนาะเห็ดมืดๆเนาะมันมืด มืออื่นผลละอันนี้คือปลูกสะก่อน มืออื่นผลละยายจังสิหาลวดมามัดดีๆ มืออื่นยายคอยสิมาเปลี่ยนแปลงเด้อยายฝากไว้เด้อเด้อ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ก็สิได้ประโยชน์หลายสถานนะคะข้างล่างก็จะได้กิน มองแฟนหมักอื้อหมักแตงนี่ละสะก่อน พ่อให้นี่มองอาศัยเนี่ย ดินนี่ก็ยายกับผสมไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเอาใส่เลย ใส่แล้วยายก็จะไปหา บันนี้กันเหลือข้างบนนี่ยายก็จะปลูก ยายว่ายายจะเอาสะระแหน่หรือเอาผักแพ้ว มาใส่ มาปลูกนี่ไว้เนาะเป็นลักษณะนี้ นั่นก็จะ บันนี้กันเหลือข้างบนนี่ยายก็จะปลูก ยายว่ายายจะเอาสะระแหน่หรือเอาผักแพ้ว มาใส่ มาปลูกนี่ไว้เนาะน้ำ ข้างบนก็จะได้กินน้ำ บัดเราไงเราก็สิบัดนั้นเราก็สิโง่ขึ้นมา เราสิก็โง่มาหาแสง หัวสักแล้ว บัดนี้ ในองค์กรเดียวกัน เราจะโตไปด้วยกันค่ะ ค่ะแฟนไว้แบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะมาทำราวให้เขาดีๆนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่ตามรับชม เอาอัน เอาต้นพริกนี่แง่ออกมาน้ำกลนนี่เนื่องจากว่าเราเป็นต้นใหญ่แล้วเนาะเราก็สิบ่บอบช้ำในจักหน่อยนะอยู่บ่ <laughs> ดุยเต็มที่ งานยาย หามองแฟนมองหอยไว้ ก็สิเอาลวดมามัดตั้งหากสั้นแล้วก็บ่ยั่ง มองแฟนหมักอื้อหมักแตงนี่ละสะก่อน พ่อให้นี่มองอาศัยเนี่ย ฮะ เองเองวันนี้ยายก็จะไปหอยเด้อพี่น้อง จะสิหอยอยู่บ่อยู่เพราะว่าได้จริงแล้วมันต้องเขามันก็มีหูของมันอยู่ ตอนนี้ยาย ตอนนี้ทำสัมสาก่อน <laughs> รู้จักคำว่าสัมสาบ่ค่ะ ทำไป พอเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ลูกก็จะพัดลมเด้อ บ่แม่นลมพัดกันลมตึงบ่แม่นเด้ <laughs> ดูนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะแฝนไว้แบบนี้เด้อ ในองค์กรเดียวกัน เราจะโตไปด้วยกันค่ะ ดินนี่ก็แยกกับผสมไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเอาใส่เลย ใส่แล้วยายก็จะไปหาดินนี่ก็แยกกับผสมไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเอาใส่เลย